ตอนที่นั่งรถไปต่างจังหวัดวันนี้นั่งคิดอยู่ในใจว่าแบบเออ วันนี้เหมือนจะตีติดว่ะ คิดในใจนะเพราะว่าแบบ ตีหนึ่งขึ้นสองเนี้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ต้องติดแล้วอะไรเงี้ย ก็ต้องมีติดบ้างอันนี้ไม่ติดเลยจนแบบ จนแปลกใจเว้ยก็เลยคิดว่าเริ่มจากอะไรก่อนดี มีตัวเลือกมากมายครับและดูอะไรผมดิ ผมขอหกขึ้นเจ็ดก่อนเลยแล้วกัน เพราะอะไรร้อยสิบผมเยอะมาก สนสักชนสักเจ็ดทีเฮ้ย มี แอล เอ็น นะเว้ยติดน้อย เบนเซม่าขยับหน้าแล้วหนึ่งที และผมมีความเชื่อครับ ผม ความเชื่อไม่ผมไม่มีแล้ว สักเจ็ดทีเหมือนเดิม กดตรงที่คำว่าอัพกูก็เชื่อไปเรื่อยอะ แต่กี้ไม่ติด ก็ยังเชื่อว่าจะได้ความเชื่อไม่ผมไม่มีแล้ว
ไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำงานตั้งแต่บ่ายโมงนั้นเรามีเวลาตีอีกนิดหน่อยก่อนที่พลังจะอัพครับ อืม ตัวที่สอง แต่ผมมีความรู้สึกว่า จะตีติด ไม่ใช่นี้นะ ไม่ง่วงหรอกครับง่วงครับ แต่ผมอยากเล่นเกมครับ นั่งหลับในรถตู้มาบ้าง เบนล่างนั้นดีไหมหมายถึง อี ยี่สิบเอ็ด แล้วครับ อี ยี่สิบเอ็ด ผมก็ได้ยินมาเยอะว่าดีนะ บางคนอาจจะไปขายครับได้ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด หมื่นเก้า เท่าไหร่ก็ว่าไป อัปเกรดซ้ำไม่ไม่น่าใช้ยังไงไม่รู้ หรือควรใช้วะอัปเกรดซ้ำใช้ไปเนาะ ถือว่าลุ้นเล่นๆที่ผมตีอันเนี้ยเพราะว่าถ้าผมขายไปก็ได้ประมาณ หมื่นห้าพัน ใช่ป่ะขาย หมื่นห้าพัน หักลบภาษีนั่นนู่นนี่แต่ถ้าผมตีบวกเนี่ยคือผมอาจจะมีสิทธิ์ขึ้นเก้า กำลังจะไปใส่บาตรพอดี ครับ อนุโมทนาครับ คือ เพลงเพลงโอ้ยยังอุตส่าห์เหลือหกไว้ด้วย อีกสักที ไม่ดีจริงๆคือดีที่ไปได้ยินเสียงพัดลมสินะ แต่นี่มันใครไม่เก็บแคบเว้ยไม่เก็บแคบมันเก็บแค่นี้ ขอสีทองก็พอ เราจะไปหวังอะไรมาก หกโมงเช้าเว้ย เริ่มวันใหม่กับการ์ดใบใหม่ เห็นผู้ไหมเห็นผู้ไหมไม่เห็นผู้ จบนี่เติมเพิ่มไปด้วยนะเนี่ย ไกลบ้ากู อย่างที่บอกนะครับถ้าอันนี้ตีติดถ้ากับเราตีบวกสิบติด ซึ่งบอกเลยว่าเคยเคยอยู่เหมือนกัน แม่งเป็นไปได้เว้ย อีกสักตัวแล้วกัน ไม่ได้เก็บ อะไรไว้ไง ถ้าขึ้นอย่างมากขึ้นหนึ่งหรอมั้ง ขึ้นหนึ่งร้อยสิบหกก็ ก็แพงอะแต่ว่าเออเดี๋ยวถึงเวลาราคาอะไหล่มันก็ถูกลงมันมีอยู่แล้ว บางทีราคาอะไหล่ถูกลง ดูดิ ดูดิ หนึ่งช่องเนี่ยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ ไอเนี้ยแม่งน้อยกว่าหนึ่งเว้ย มึงไม่ควรมาติด ขึ้นหกเอง ตัวใช้ด้วยไอ้เหี้ยใจใจไม่ถึง <laughs> มีคนใจไม่ถึงก็มีกูนี่ไงใจไม่ถึง เจ็ด เขาส่ายหน้าหนึ่งที เขาบอกว่าอย่าตีแต่พี่นัทไม่เชื่อครับ เรียบร้อย เหมือนรู้ในใจว่า ถ้า ฝืนนะ บาเบเด้แหกนะตะกี้ อยู่ๆก็ใจป๊าด แต่ตอนแรกในหัวคือเอาเลยนะกะเอาแล้วคิดว่าต้องลุยเว้ย ลุยเถอะลุยดีกว่า คิดไปคิดมา มันบก มันพลังเยอะไปอ่ะ เอาไปเว้ยสักที จริงๆน่าใช้ตีซ้ำว่ะ คือปีนี้พังไปก็พังอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องไปซีเรียส ไหนดูสิของพอไหม ไม่ค่อยพอเท่าไหร่มีหนึ่งมีสองมีสามยืมร้อยสิบสามตัวหนึ่ง คิดว่าไงแบบนี้แล้วก็ไปมิลิเตาหนึ่งทีจบรูดิลิเกอร์หนึ่งที เขาปิดด้วยเบนเซม่าดิวะอย่างเพี้ยน ทำใจก่อนว่า มันอาจจะพังไปหมดเลยก็ได้ แล้วผมคิดว่ามันน่าจะพังไปหมดเลยก็ได้แต่ถ้าไม่ทำเดี๋ยวแม่งคาใจ ก็ไม่เป็นไรมั้ง แต่ถ้ามันติดเจ็ดให้เราอีกตัวหนึ่งนะ โอเค โอเคเลยเราติดบ้างเหอะแต่คุณพี่จะไม่ติดแปดให้กูสักตัวจริงๆเหรอวะเนี่ย อินเตอร์มันเข้ารอบสินะถึงได้ราคาแพงอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวเอาไอ้ จี เอ็ม หลับไง จี เอ็ม หลับไปเลย ไม่ต้องตื่นขึ้นมา เฮ้ยมิลลิ ยังไงอ่ะยังไงอ่ะยังไงยังไงยัง ไง จบมิลิเตา ก็แยกย้ายนะครับก็ถือว่าพวกเราได้พยายามกันอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ต้องมีอะไรให้มัน คาใจ เหลืออะไรคาใจละแหกหมดแล้วเนี่ย ภาพจำยังชัด เจน สองแสนปีไปแล้วครับ นี่ยังไม่รวมค่าตี อ้าว จะถอนตัวไหม จริงนะตัวนี้ขึ้นห้าแม่งไม่ยากเท่าไหร่หรอกมันแค่แพง สิ่งที่ตะกี้คิดได้คือโอเคไม่ตีเบนก็ได้เก็บไว้ก่อนก็ได้ ทีนี้แอบเสียดายนะน่าหวดไปเลย อาจจะหวดแบบวันพรุ่งนี้ก็ได้ พักวันพักแป๊บนึง อะไรพร้อมแล้วมาหวด แต่หวดหวดไปให้แม่งจบก็ได้ แม่งมีตรงชะงักตรงที่ผมบอกไงว่าตอนที่เราได้แปดไอ้ตอนที่เราได้เจ็ดอะเราเสือกไม่เลิก ผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องของการว่าจะติดเจ็ดสองทีติดอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะแต่เป็นมันโอกาสมันยากมากเลยอะ มันเหมือนแค่แบบเดี๋ยวนี้จะลากให้หนึ่งถึงห้าเลยอะแม่งยังยากเลย แต่ผมว่าอันนี้ต้องติดละ เพลงไอ้สัส เหมือนแบบอ้าวเรียบชิบหายแล้วอะไรหมดของจริง แต่หกมันไม่ติดเลยนี่แปลกๆว่ะคือพอหกมันไม่ติดแล้วมัน จริงๆอะถ้าตีกันหวดกันขนาดนั้นอะหกมันต้องติดแหละ หกปกติผมตีหกติดแล้วแต่วันนี้มันจะไม่ได้ทั้งวันเลยเหรอวะ หรือไม่เป็นล็อกวันไม่วันนี้ข้ามวันแล้วเว้ย วันนี้ข้ามวันแล้วเว้ย มือไปโดนที่ไม่ตั้งใจ เรียบร้อยเหลือสาม <sighs> กลับไปปั้นใหม่ ก่อนจากกัน เธอเตรียมหัวใจมาก่อน มีร้อยแปดอีกไหม เนี่ยอันนี้ไม่ควรติดแล้วนะ ให้มันหมดไปเลย ให้มันหมดไปเลย ให้มันหมดไปเลยเอาขึ้นไปอีก กลับมา มันกลับมา มันกลับมาเป็นเจ็ดเหมือนเดิม เรียบร้อยสามเท่าเดิม อ้ายปั้นใหม่ ตีแหกก็แค่ตีใหม่ แค่อะไรหมด อ่ะปิดเกม เลิก พอใจหรือยังคนที่บอกให้ตีต่อ สุดท้ายเราก็ตีเองอยู่ดีแหละไปดีฝ่า บายครับ